สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้สิพามาหาใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง นี่ครับผมเบ็ดกบเป็นแบบปักหลักครับมื้อนี้ กับเหยื่อไส้เดือน นี่ครับผม ไส้เดือน ไส้เดือนใหญ่ครับพี่น้องสิใส่เบ็ดโตครับ โอ้พี่น้อง มื้อนี้สีแดดๆอยู่ครับก็เลยมาใส่เบ็ดกบให้พี่น้องเบิ่ง ว่าสิเป็นจังไดเนาะครับคือจังแดดออก ลองเบิ่งครับพี่น้อง วันนี้ลองเอาเบ็ดแบบปักหลักมาใส่เบิ่งเดี๋ยวใส่เลาะน้ำหิมปลาหิมหยังนี่แหละครับพี่น้อง กะมองใส่กะ ทางใส่น้ำปลาแหละครับพี่น้อง ช่วงนี้มันสิหกหกจักหน่อย กบกะสิกบเก่าแหละคันมีเนาะ ไปครับไปลุยกันครับลุยเลยครับ ใส่เบิดโตเลยนะครับนี่หมานบ่พี่น้อง เสียบลงไป นี่ครับผมมันสิพันสายอย่างสิ ตอนนี้มันเริ่มพันสายละ อย่าให้มันพันสายครับพี่น้อง ไป เต็งสายมันไว้ เสร็จครับ นี่ครับผมเสียบเบิดโตเลยครับ ดิ้นดี ก็กบ ปั๊บ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วตลอดเลย เผลอบ่ได้เด็ดเผลอนี่พันอย่างเร็วเลยครับพี่น้องพันสาย นี่แหละครับ เบ็ดกบแบบนั่งลานครับพี่น้อง เบ็ดกบแบบนั่งลาน หลายคนก็เคยใส่ครับสูตรนี้หลายคนอาจสิบ่เคยใส่ นั่งลานนี่ใส่เบ็ดใหญ่ๆครับจัง มันมีกบมันก็สิมา ง่อยมานั่งเล่นเลาะนี่แหละครับพี่น้อง ง่อยมานั่งก็มากินเหยื่อครับ โอ้โห นี่แหละครับผมที่การใส่เบ็ดกบแบบบ้านๆครับ อีกสูตรหนึ่งครับพี่น้องเอามาฝาก พี่น้องเดี๋ยวสิลากันไปสักก่อนครับเดี๋ยวจังถามมาลุ้นกันเนาะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวผมสิบ่แล้วนะครับเริ่มค่ำแล้ว เดี๋ยวให้พี่น้องได้มาลุ้นนำกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปใส่ต่อกันครับ <laughs> สิบ่แล้วไปกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับผม ตอนเช้าๆมาลุ้นเบ็ดกบนำกันครับพี่น้อง ฝนตกลิ้นอีกแล้วนะครับพี่น้องใส่เบ็ดแล้วเมื่อวานฝนก็ตกลิ้นครับโอ้ตอนหัวค่ำก็ตก เอ้าสิเป็นจังไดครับพี่น้องลุ้นกันเนาะว่า สิมีกบกินเบ็ดเฮาบ่ ลองมาปักเบ็ดกบลองเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งกันว่าสิเป็นจังได มื้อนี้มากับสมุนคือเก่าล่ะครับ เด็ดๆสวัสดีกันนะ <laughs> ข้าเก่าอยู่ครับขั้น ใส่ไว้ นี่หลังหนึ่งครับพี่น้องเบิ่งกันจะถือบ่ โอ้ คือนอนแล้วล่ะ โอ้ ท่านได้ไปหอดใส่อยู่นอนแล้วเว้ย กบกินบ่ล่ะพี่น้อง มันบ่มีกบกินด้วย บ่มีห้อยเลยตัวนี้นะครับผม บ่มีห้อยกินเลย โอ้พี่น้องหลังนี่ ถึกแล้วครับ นี่ครับผม โอ้โห นอนแอ่งแม่งเลยพี่น้องเอ้ย นอนแอ่งแม่งเลยครับตัวนี้ นี่ครับผม ยิ้มปามเป็นยังไงพี่น้อง โอ้ เอาละครับ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ สวยๆครับพี่น้องตัวนี้ สวยๆสวยๆ ตัวงามครับ ในการพี่น้องในการ งานเฝ้าล่ะโอ้ย เฝ้าดีเว้ย หลังเป็นจังไดพี่น้อง หลังนี้กะโอ้หลังนี้เงียบครับ หลังนี้เงียบ เหยื่อยังคือเก่าเลย มีแนวมากินเลยพี่น้อง <coughs> นี่ครับ ยืนยังกบบ่หลายคือ ท่านได้ถอนบันไดครับเอามาใส่พี่น้องมึงครับ ตะเว้นกำลังขึ้นครับพี่น้องแต่ว่าสิคึมๆอีกอยู่ได้ครับเนี่ยก็ได้ <laughs> เมืองพี่น้องใส่ไปมองน้ำไหลก็ยังบ่ถือ <laughs> เยอะยังครับพี่น้องนะเยอะยังคือเก่าเลย โอ้ย กบบ่ทันถอนบันไดครับ หลังนี้ก็เงียบครับ นี่ก็เงียบครับพี่น้อง โอ้ เสียงฝ่าหัว หลังนี้ก็เงียบ บ่มีห้อยเลย นี่ครับผม ใส่เลาะปลา กามีกบเก่า บ่มีกบพี่น้อง นี่ครับผม เหยื่อยังดาวๆอยู่ครับ หลังนี้ก็เหยื่อยังครับ นี่ครับผมเหยื่อยังคือเก่า ท่านเด็ดถอนบันไดครับกบ โอ้พี่น้อง อึดได้กบปี ใส่ไปนี่หิมปลาน้องนี่ โอ้ ปลาไหลขึ้นมากินแล้วพี่น้อง เบิ่งครับ กบ กบบ่มีปลาไหล หมดจ่อเลยบัดนี้ นี่ครับผม ปลาไหลกินครับ บวกนี่มีปลาไหลตัวนี้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวไอ้จู่มาดักปลาไหลครับพี่น้องบวกเนี่ย โอ้ เสียงฝ่า เสียงฝ่าฮ้อง โอ้ กบ บ่มีครับพี่น้อง นี่ครับ หลังนี่ก็เงียบ มีแต่ยุง ยุงหลายแฮง โอ้ อันถืกครับพี่น้อง นี่ครับผม ตัวกบ โฟนออกเลยครับตัวนี้ เอา โอเคอยู่ครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ดอกนะ จำสิอยู่สิกินครับ เดี๋ยว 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 เร็ว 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 ส่วนใหญ่เหยื่อยังครับ ส่วนใหญ่เหยื่อเหลือ เหยื่อยังคือเก่า หลังนี้ก็เงียบครับ หลังนี้ โอ้ย หลังนี้ถืกครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ตัวน้อยแท้ นี่ครับผม กระจอดล็อตน้อย เก็บกระจอดล็อตน้อยก่อน ตื่มกันครับพี่น้อง ไปครับ หลังลำธารเฮา โอ้ หลังลำธารเฮา ถืกครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โห ได้การ ได้การครับ สวยๆ สวยๆ งามๆ ตามท้องเรื่อง สวยงามครับพี่น้อง <laughs> ครับสมุน สมุนนอนเฝ้า นอนเฝ้าสองหน่อ นะครับ พี่น้องมาเบิ่งผลงานกัน เป็นจังใด ครับผม มื้อนี้เบ็ดกบประมาณ 20 หลังนี่แหละ คือได้เหยื่อมาส่ำนี่ก็ได้กบจักโตวะ <laughs> ได้กบห้าโตพี่น้อง ห้าโตก็ โอ้ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง กะกบกินเบ็ดบ่ดีปานใดครับ ส่วนไอ้เหยื่อยังคือเก่า กะกบทันได้ถอนปานใดเนาะ กะมาใส่ให้พี่น้องเบิ่ง หลายคนอยากใส่เบ็ดกบให้เบิ่งกะลองเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ำเขาเอิ้นว่าฝนเซาดีๆก่อนครับพี่น้อง แล้วน้ำมันถอนๆลงมาจักหน่อยก่อน ตอนนี้มันอยู่นำโคกนำป่าไปทั่วเลยครับพี่น้อง กะทันได้ถอนปานใดกะส่ำนี้ก็ อ๋อ โอเคครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ พอได้อยู่ได้กิน <laughs> อ่ะ เฮาก็ใส่ บ่ได้ใส่หลายเนาะพี่น้อง ใส่พอได้ นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จึงบ่พลาดคลิปนะครับ คลิปต่อไปสิแม่นหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งเนาะครับ นะครับ มื้อนี้หากินแบบบ้านๆก็จัดเบ็ดกบได้มาฝากพี่ฝากน้องครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ